สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันอังคารที่10ตุลาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆงวดประจำวันที่16ตุลาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินกับภูมิใจนำเสนอแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทาง3ตัวตรงแล้วก็แนวทาง2ตัวตรงๆบ่ต้องกลับเด้อจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลาคม2566ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3ตัวบนเนาะจ้ะให้ไปที่794 793 814 804 704และ194จ้ะชุด3โตเน้นให้ไปที่794 814 804และ194เด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยแนวทางชุด2โตบนล่างนอกจากให้ไปที่94 93 14 15 04 84 74 30และ38จ้ะเน้น2โตบนล่างให้ไปที่94 93 14 04 30และ38เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีกันต่อได้จากรัฐบาลไทย16ตุลาคม2566ซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นไว้ที่หลัก3กับหลัก5เด้อพี่น้องเด้อเด่น3รอง5ชุด3โตให้ไปที่631 251 632 852 735 853 036 956 439และ 159เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางชุด2โตเนาะจ้ะให้ไปที่31 51 32 52 35 53 36 56 39และ59เด้อจ้าต่อด้วยเลขระวังเบิ่นหามเนาะจ้ะให้ไปที่633 855 33และ55เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเสือตกถังพลังเงินดี ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุด3โตตรงตรงบ่ต้องกลับเนาะจ้ะงวดประจำวันที่16ตุลาคม2566ชุด3โตที่ให้มาก็คือ712 713 904และ905เด้อพี่น้องเด้อ3โตตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้ะ มักกระจัดไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุด3โตเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่ชุด2โตกันต่อได้จ้ะชุด2โตตรงๆบ่ต้องกลับเนาะจ้ะงวดประจำวันที่16ตุลาคม2566ซึ่งก็ให้มา2โต4หางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่31 37 82และ87เด้อพี่น้องเด้อ31 37 82และ87แนวทาง2โตตรงๆเด้อพี่น้องแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแมงปอแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีเนาะจ้ะแนวทางชุด3โตตรงเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทาง บอสนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า